เวลา 8:33 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลโทนายแพทย์ธำรงรัตน์แก้วการ รองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำนางสาวศิริรัตน์กิจพ่อค้า ประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทมานาเนเจอร์ อินโนเวชั่นจำกัดและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิสายใจไทย นายณัฐพล รังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม นำคณะผู้บริหารกระทรวงอุตสาหกรรม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2565 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พันเอกสรรพชัย หุวนันท์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน นำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2565 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลโทร่มเกล้าปั้นดี เจ้ากรมการอุตสาหกรรมทหาร ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร นำคณะนายทหารกรมการอุตสาหกรรมทหาร เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกีฬายิงปืน รณยุทธ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายวิทยาอาคมพิทักษ์ ประธานอนุกรรมการกำกับหลักสูตร นักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกัน และปราบปรามการทุจริตระดับสูง นำนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกัน และปราบปรามการทุจริตระดับสูงรุ่นที่ 13 สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2566 นายสุรวัฒน์ ชมพูพงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือนมข.และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลถวายรายงานโครงการนมข.เฉลิมพระเกียรติ 90 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2565 จากนั้นนำคณะกรรมการบริหารมูลนิธิและคณะผู้มีจิตศรัทธาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2565 นายพงศักดิ์ เกศสวัสดิวงศ์ ประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการมูลนิธิและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกพร้อมทั้งน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายห้องตรวจบริการรักษาผู้ป่วยนอก Smart OPD สุขภาวัฒน์และห้องตรวจศัลยกรรมกระดูกผู้ป่วยนอกบริเวณชั้น 1 อาคารพิฆเนศวรสุรสังกาศโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีโอกาสนี้นายณัฐชัยนำพูนสุขสันต์ผู้ราชการจังหวัดเพชรบุรีและนายแพทย์พิเชษฐ์พัวพันธ์กิจเจริญผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย